ก็ดำเนินมาถึงตอนที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับตำนานดาวรุ่งฮอลลีวูดที่มันมีเยอะมาก ยิ่งค้นข้อมูลยิ่งเจอความน่าสนใจ เพราะหลายๆเรื่องหลายๆคนเราก็ไม่รู้ว่าพวกเขาหายไปไหน หรือบางทีเราก็ลืมพวกเธอกันไปแล้ว คลิปนี้จะมีใครกันบ้างมาดูไปด้วยกันครับ สิบหก เบรนแดน เฟรเซอร์ หลังจากเริ่มมีชื่อเสียงจากหนังตลกทำเงิน California Man ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็เกิดสุดๆ กับบทนักผจญภัยหนุ่มสุดเท่ในหนังแอคชั่นย้อนยุคที่ทำเงินอย่างมหาศาล อย่างหนังชุด เดอะมัมมี่ ของผู้กำกับสตีเฟน ซอมเมอร์ส แต่ก็เหมือนเขาจะเกิดมาเพื่อหนังมัมมี่เท่านั้นจริงๆ เพราะหนังที่เขาเล่นหลังจากนั้นอย่าง Journey to the Center of the Earth แม้จะยังเป็นหนังทำเงิน แต่ก็ไม่สามารถสร้างชื่อให้เขาได้เหมือนกับหนังมัมมี่อีก หนังเรื่องอื่นๆอย่าง Furry Vengeance หรือ Looney Tunes Back in Action ก็เจ๊งสนั่นหวั่นไหว และหลังจากนั้นเส้นกราฟในชีวิตการแสดงของเขาก็กู่ไม่กลับ ไม่ต่างอะไรจากนิโคลัส เคจเลย แถมยังเลวร้ายกว่ามาก เพราะในขณะที่ป๋าเคจยังได้เล่นเป็นพระเอก แม้มันจะเป็นแค่พระเอกหนังแผ่นก็ตามแต่สำหรับเฟรเซอร์นั้นมันคือการไปแล้วไปลับไม่กลับมา ก็ดูสภาพสังขารสิ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เละได้ขนาดนี้ จะมีใครกล้าจ้างให้มาเล่นเป็นพระเอกอีก อีกอย่างที่ทำให้อนาคตและหน้าที่การงานของเขาดับลง ก็คือโดนกล่าวหาว่าซ้อมเมีย สิบเจ็ด แซม เวิร์ทธิงตัน ได้เล่นเป็นพระเอกในหนังที่ทำเงินสูงสุดในโลกณตอนนั้น อย่างหนังอวตาร สองพันเก้าใครๆ ต่างก็คิดว่าแซม เวิร์ทธิงตันต้องไปได้ไกลในฮอลลีวูดแน่ เพราะหนังมันดังสถานจักรวาลขนาดนั้น แต่แล้วชื่อเสียงก็ต้องมาวูบลงกับหนังคนเหล็กสี่ที่ล้มเหลวในทุกๆด้าน แม้จะโงหัวขึ้นมาได้นิดๆ กับหนัง Clash of the Titans สองพันสิบ ที่ทำเงินถล่มทลาย แต่ก็เป็นเพียงการโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำแค่เพียงชั่วครู่เท่านั้น เพราะหลังจากนั้นหนังที่เขาเล่นก็มีแต่หนังเกรด B เกรด C ที่เละที่สุดก็คือการไปรับบทเป็นตัวสมทบในหนัง Sabotage ของอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ ก็ดูการเมคอัพหน้าตาสิ มันเหลือสภาพของพระเอกหนังพันล้านกับเขาไหม นี่ก็ยังมีหวังกับการได้กลับมาเกิดอีกครั้งในหนังอวตารที่กำลังสร้างกันอยู่อีกหลายภาค แต่ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่า กว่าหนังจะออกฉายก็อีกตั้งหลายปี ถึงตอนนั้นคนดูจะจำชื่อแซม เวิร์ทธิงตันได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ สิบแปด เฮเดน คริสเตนเซน หลังจากที่ดังกับบทอนาคิน สกายวอล์กเกอร์และประโยคอันลือลั่น ข้าเกลียดท่าน
เกลียดท่านเกลียดท่านเกลียดท่าน
จากหนัง สตาร์วอร์ ไตรภาค หนึ่ง สอง สาม ชาคริตแย้มนาม เอ้ย เฮเดน คริสเตนเซน ก็หายตอมไปจากสารบบพระเอกหนังทำเงินแถวหน้าอย่างที่ควรจะเป็น ก็หนังมันส่งซะขนาดนั้น จะด้วยปัญหาเรื่องรับมือกับความดังแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้เขามีปัญหาในการรับงานแสดงหลังจากนั้น ในการเลือกเล่นหนังที่ไม่ได้เสริมสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้เลย เรียกว่าไม่สามารถต่อยอดความดังต่อจากหนัง สตาร์วอร์ ที่ส่งให้แบบสุดๆ อย่างน่าเสียดาย ปัจจุบันแม้จะรับมือกับความดังได้แล้ว และอยากกลับมาดังเหมือนตอนที่เล่นเป็นอนาคิน สกายวอล์กเกอร์อีกครั้ง แต่ท่าทางจะเป็นไปได้ยาก ชื่อเสียงที่เลือนหายไปจนแทบไม่เหลือ บวกกับวัยที่สูงขึ้นเกือบ สี่สิบ แล้ว โอกาสที่จะได้ return กลับมาไม่น่าจะมีอีก ก็คงต้องเล่นเป็นพระเอกหนังแผ่นวนไป สิบเก้า เทเลอร์ คิทช์ เปิดตัวมาอย่างอลังการในหนังทุนสร้างสูงมโหฬารของฮอลลีวูดอย่างจอห์น คาร์เตอร์ และหนัง Battleship เทเลอร์ คิทช์กะแจ้งเกิดเป็นพระเอกหนังบล็อกบัสเตอร์ดังไปยาวๆอีกนาน แต่ปรากฏว่าเจ๊งมโหฬารทั้งสองเรื่อง ดับอนาคตการเป็นพระเอกหนังแถวหน้าในฮอลลีวูดของพ่อหนุ่มเทเลอร์ไปอย่างสิ้นเชิง จากพระเอกหนังเกรด เอ ลดชั้นมาเป็นตัวละครสมทบ หรือไม่ก็บทผู้ร้ายในหนังอย่าง Savage สองพันสิบสอง Lone Survivor สองพันสิบสาม American Assassins สองพันสิบเจ็ด และ twenty-first Bridge หมดบารมีในการที่จะเป็นพระเอกดาวค้างฟ้าไปอย่างสิ้นเชิง แต่ในมุมมองของแอด เทเลอร์ คิทช์เหมาะที่จะรับบทตัวละครสมทบในแนวเข้มข้นจริงจังมากกว่าที่จะเล่นเป็นพระเอกนะ อย่างตัวละครตำรวจสืบสวนในซีรีส์ True Detective ซีซั่นสอง เป็นต้น เรื่องนี้ถือว่าเล่นได้ดีเอามากๆเลย ยี่สิบ เอ็มมี่ รอสซัม สาวน้อยตาโตที่สวย น่ารัก และขึ้นกล้องสุดๆ จากหนัง The Day After Tomorrow ที่มีทีท่าว่าจะมีอนาคตไกลอีกคนหนึ่ง เพราะหนังทั้งดังและทำเงินไปทั่วโลก แต่ก็เหมือนดาวทำท่าจะรุ่งคนอื่นๆ ที่เหมือนจะเกิดมาเพื่อหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น เพราะผลงานของเธอหลังจากหนัง The Day After Tomorrow แม้จะเต็มไปด้วยหนังทุนสูง แต่ก็ไม่มีเรื่องใดทำเงินได้ในระดับหนังโลกถล่มเรื่องนี้อีกเลย ทั้ง The Phantom of the Opera สองพันสี่ ที่เล่นประกบเจอราร์ด บัตเลอร์ จากทุนสร้าง แปดสิบ ล้านเหรียญ หนังทำเงินไปได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญเท่านั้น อันนี้ถือว่าเข้าเนื้อ ปี สองพันหก มีโอกาสแก้มืออีกครั้ง ด้วยการเล่นประกบจอร์จ ลูคัส และเคิร์ต รัสเซล ในหนังอภิมหาบล็อกบัสเตอร์ จากผลงานกำกับของผู้กำกับที่กำลังมือขึ้นวูฟกัง ปีเตอร์เซน อย่างหนังโพไซดอน ที่วอร์เนอร์ทุ่มทุนสร้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญ แต่ปรากฏว่าหนังทำเงินไปทั่วโลกแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านเหรียญเท่านั้น เจ๊งสนั่นเหมือนเดิม แต่หนังที่เหมือนเป็นจุดดำดิ่งในชีวิตการแสดงของเธอที่แท้จริง ก็เห็นจะเป็นหนัง Dragon Ball Evolution ที่กลายเป็นหลุมดำ ดูดกลืนดาวรุ่งหน้าใหม่ให้ดับแสงพร้อมกันถึงสองคน นั่นคือตัวเอมมี่เองกับจัสตินแชดวินพระเอกของเรื่อง ที่กอดคอกันโบกมือลาอนาคตที่รุ่งโรจน์ในฮอลลีวูดในฐานะพระเอกนางเอกหน้าใหม่ อนาคตไกลไปอย่างถาวร ล่าสุดเธอได้ปรากฏตัวอีกครั้งบนจอใหญ่ในหนังเรื่อง Cold Pursuit สองพันสิบเก้า หนังเจ๊งสนั่นของเลียมนีสัน ซึ่งเธอเล่นบทเป็นใครในเรื่อง มีใครในนี้พอนึกออกไหมล่ะ ขนาดแอดที่ถือว่าเป็นเซียนหนังและได้ดูหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ยังนึกขึ้นได้ว่ามีเอมมี่ รอสซัมเล่นด้วย ก็ต่อเมื่อมาค้นข้อมูลเพื่อทำคลิปนี่แหละ แต่ก็นึกไม่ออกอยู่ดีว่าเธอเล่นบทอะไรในเรื่อง ปัจจุบัน เอมมี่ รอสซัม ซึ่งผ่านการแต่งงานมาแล้วสองครั้ง ได้หันเหจากจอใหญ่ไปเล่นซีรีส์ทางจอแก้วแทน แต่ข่าวคราวก็เงียบงันเหลือเกิน และด้วยวัย สามสิบสี่ ปีในปัจจุบัน แม้จะไม่ถือว่าแก่อะไรมากนักสำหรับผู้หญิงในยุคนี้ แต่สำหรับเส้นทางในการเป็นนางเอกดังของเธอ ถือได้ว่าจบลงแล้ว น่าเสียดายเหลือเกิน